อ่าสวัสดีครับอืม วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft กันนะครับ เอ่ม เออวันนี้เราก็จะ มีแขกผู้รับเชิญ อีกหนึ่งคนนะครับ เขาชื่อ Geo ครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน Minecraft นะครับ เอ่อแนะนำตัวนะครับคุณ Geo ครับ
ครับ ผมก็เล่น Minecraft มาเป็นเวลาสองปีแล้วครับ
จริงเหรอ
ใช่
อืมโอเค เอ่อวันนี้เราจะ มาเล่น episode หนึ่งนะครับ
เซิร์ฟบอล
การเอาชีวิตรอดในคืนแรก คุณขั้นแรกต้องทำอะไรก่อนครับ
หาไม้ครับ
ไปเลยครับ
แรกไปหาไม้อ่า
ทำไมมาทำอะไรครับ
เอาไม้ <laughs> เอามาทำเครื่องมือสร้างบ้านหรือทำอะไรก็ได้ครับแต่ส่วนใหญ่จะใช้สร้างบ้าน
ครับ เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่
นะ
อันนี้ใช้มือตีได้ป่าวะ
ได้เป็นกาเวล หรือกวด ไม่มีประโยชน์เลย
มึงไปหาไม้ดิ เออนี่กูจะเอามาทำไฟแช็ก
เอ้ย ถ้าใช้มือขุดจะ drop ยากต้องใช้เกาไอ shovel ขุดจะ drop ง่าย
แต่กูได้สองอันแล้วอะสามละ
เออ ขุดไปเถอะ อ่า นี่ไม่ช่วยตัดไม้เลยเหรอ
ตามสบายเลย
อุ้ย
เฮ้ย
ได้ยินไหม
อะไร
ได้ยินปะ
เฮ้ย
เสียงหลอนๆเมื่อกี้
ได้ยินเสียงหมู
โอ้ เฮ้ยตรงนี้แก่เยอะด้วย
เอาขนแกะทำที่นอนด้วย
ไม่มีดาบ
นี่สี่อันละ เฮ้ยมี iron ด้วย
อืม
เฮ้ย
ซอมบี้
เสียงอะไรวะ
ซอมบี้ ขอครับขวานก่อนนะ
เออ อ๋อ
ตัดไม้จะได้เร็วขึ้น
ขึ้นไม่ได้ ที่ไหนนะ
อยู่ด้านบน
อ๋อ
อ่า โอเค
เฮ้ยเห็นโอ้โห creeper มึงดู
อ่ะนั่นแหละ
creeper
ครับอยู่
นะเห็นนะเอ้าตกลงไปในถ้ำละเฮ้ยดันกูตกครับ
ดีละเอ้ยเก็บโต๊ะครับไป
ตีกระแพะก่อน กูขุด ไออันนี้ต่อเด้อ
เออ กาเวล
กาเวล
ขุดมา ขุดมาต้องเอา iron อีก
เจ็ดอันละ
เออ เฮ้ยมีโค้ดด้วยเดี๋ยวครับ pickaxe มาขุดกัน
สร้างบ้านไว้รอเลยโจ
เออ
เดี๋ยวมันไอ้นั้นมาอีก
เฟลคลิปที่แล้ว
เออคลิปที่แล้ว fail ตอนแรกถ่ายไปคลิปหนึ่งแล้วนะครับ แม่ง fail creeper ระเบิดหน้าบ้านพังหมดเลย
เออ ใครขุดวะโอ้
มึงอะ โอ้โหโคตรเทพเลยท่าลงอะ
อ่าเป็นไงอะ ไม่เสียเลือดด้วยอ่ะ
ไม่ได้ถาม
โอเค
นะ
เอาแบบกระทัดรัดนะไม่ใหญ่เหมือนอันที่แล้ว
เออ
ถือกาวอยู่
เอาพื้นเอาพื้นเป็นอันนี้ป่ะ
เฮ้ยบ้า
เฮ้ยสวยนะเว้ย
ถอย ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ได้วางบล็อกนี้เลย ถอยกันถอยกัน โอเคแค่นี้พอละ
เออเอาแบบกระทัดรัดอะน้ำใหญ่เกิน